สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมอมาศครับ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนนะครับผู้ชมทางบ้านครับ แล้วก็พบกับเรื่องราวดีๆนะครับ สาระดีๆนะครับ แห่งเรื่องราวของการดูแลร่างกายจากภายในลดการอักเสบของเซลล์นะครับ ในเรื่องราวของเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพหรือ anti aging นี่เองนะครับ วันนี้นะครับพอพูดแล้วปุ๊บเนี่ยใครหลาย ๆ คนคงคิดเหมือนเราหลายๆหลาย ๆ ครั้งนะครับว่า
ใช่
ทำยังไงครับให้เราไม่อยากแก่ เราไม่อยากแก่เลยนะครับทำยังไงครับทำยังไงดีฮอร์โมนตัวไหนที่มันช่วยแน่นอนมันเกี่ยวข้องกับเรื่องฮอร์โมน
อืม อืม
ฉะนั้นเราน่าจะรู้เลยนะครับว่าฮอร์โมนมันมีบทบาทอยู่แล้ว แต่ฮอร์โมนตัวไหนที่จะเป็นฮอร์โมนที่ส่งเสริม
อืม อืม
ทำให้เราดูแลดูอ่อนเยาว์
ในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยนี่นะครับ
อืม
มันก็มีฮอร์โมนตัวหนึ่งซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์เลยนะครับนะ
อืม
ฮอร์โมนตัวนี้ชื่อว่า growth hormone
อืม
นะ growth hormone แปลเป็นภาษาไทยว่าฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโต
อืม
ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่หลั่งมาจากต่อมใต้สมองนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นฮอร์โมนหลักเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของเซลล์กับทุกเซลล์นะครับ
อืม
เซลล์ที่จะแบ่งตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เกิดจากอิทธิพลของเจ้า
อืม
ฮอร์โมนตัวนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วฮอร์โมนตัวนี้ยังมีหน้าที่อีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อและเก็บโปรตีนนะครับทำให้โปรตีนมากขึ้นแบ่งตัวแบ่งเซลล์มากขึ้นโปรตีนก็เก็บสะสมมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็สลายไขมัน นะดังนั้นมันก็ทำให้แข็งแรงแล้วก็ทำให้ไม่อ้วนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเซลล์ที่แบ่งตัวมากๆผิวพรรณก็เปล่งปลั่งสดใสนั่นเองนะครับนะเจ้าฮอร์โมนตัวนี้นี่นะครับนะมันมีบทบาทอย่างมากเลยนะครับ
อืม
มันจะสูงที่สุดในชีวิตคือช่วงเข้าสู่วัยรุ่น นะครับคือประมาณ 10 ขวบเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้จะสูง peak เลย แล้วก็ค่อยๆ ลดต่ำลงตอนช่วงประมาณวัยรุ่นตอนปลาย ฮอร์โมนตัวนี้เมื่อมันหลั่งออกมาสูงที่สุดในช่วงชีวิตเนี่ยมันมีบทบาทยังไงรู้ไหม
อืม
กระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์เซลล์ทุกเซลล์แบ่งตัวหมดเลยผิวเผลแบ่งตัวนะผิวสาวแตกดังเปี้ยเปี้ยเปี้ย
เออผู้ชายก็หนวดเครามา
ใช่แล้วก็กระดูกยืดยาวออกเซลล์กระดูกยืดยาวออกก็ทำให้เพิ่มความสูงนะกล้ามเนื้อก็เป็นมัดมัดถูกไหมไขมันหายไป
อืม กล้ามเนื้อ อืม อืม
ดังนั้นมันก็ทำให้เด็กตอนป .5 ป .6 นี่นะครับนะเกิดการแปลงร่าง
อืม
เด็กผู้ชายอ้วนๆตุยๆตอนป
อ่าฮะ
.5 ป .6 นะพอเข้าสู่วัยรุ่นปุ๊บเนี่ยสูงชะลูดตูดปอดนะ
อ่า ยืดเลย
ยืดตัวนะครับก็คือ 1 การแบ่งตัวเซลล์ทุกเซลล์นะครับ กล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันนะครับถ้ามีความผิดปกติของเจ้าฮอร์โมนตัวนี้ในช่วงวัยรุ่น
อืม
ถ้ามันน้อยเกินไปล่ะ
อืม
น้อยเกินไปอะไรเกิดขึ้น
เตี้ยแคะแกะเกาล้อเล่น
มันก็ไม่โต ก็เหมือนตัวแคระอ้าวจริงๆนะก็คือเป็นคนแคระเนี่ย
<laughs> เออ เปล่าที่เตี้ยแคะแกะเกาที่เขาเรียกว่าภาษาว่า
เขาเรียก dwarfism คือคนแคระพวกนี้ก็จะรูปร่างเหมือนคน
เออ
สัดส่วนคล้ายๆคนทั่วไปแต่ตัวหดเตี้ยลง
อืมอืม
นะครับก็คือสารวันเตี้ยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วพวกนี้นะครับก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเพราะกระดูกมันปิดปุ๊บมี growth hormone ตอนหลังก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับนะแต่ถ้ามันผิดปกติแบบเยอะเกินไปในช่วงแรกๆอะไรเกิดขึ้น
อืม อื ก็สูง
สูงทีนี้สูงเป็นเปรตเลย
ยอโยงอืม
นะ ยกเยกอะนะครับอย่างโยกเยกเนี่ยเขาก็พวกนี้อวัยวะทุกอย่างจะใหญ่หมดเลยคือถ้าเกิดถ่ายรูปเขาดูเดียวๆสัดส่วนเขายังโอเคนะ
เออ อืม
แต่ถ้าเทียบกับคนอื่นเขาดูเป็นยักษ์
มือไม้เด้อน่ากลัวเบเร่งเลยใหญ่มาก
มือนี่เท่าหัวคนเลยอะนะครับใหญ่มากมือใหญ่จมูกใหญ่หูใหญ่อวัยวะทุกอย่างใหญ่หมดแล้วก็สูงใหญ่
เออ อืม อืม อืม
ผิดมนุษย์มนานะนี่ก็คือความผิดปกติของ
อืม
Growth Hormone ในวัยรุ่นนะครับนะในวัยผู้ใหญ่ที่โตเต็มวัยแล้ว
อืม อืม
นะเราก็เชื่อว่าในวัยผู้ใหญ่นี่นะครับนะ Growth Hormone ไม่จำเป็นเพราะเราคงไม่ได้ต้องการความสูงอะไรต่อไปนะคนที่โตเต็มวัยเหมือนคนปกติทั่วไปก็อาจจะมีระดับ Growth Hormone ในวัยรุ่นเนี่ยปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เมื่อเราโตเต็มวัยแล้ว Growth Hormone ก็อาจจะลดลงได้นะครับซึ่งเมื่อมันลดลงแล้วเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดปัญหา
อืม
เพราะถึงแม้ว่าเราจะดูเหมือนไม่จำเป็นต้องใช้ Growth Hormone แต่ Growth Hormone จำเป็นในแง่ของเรื่องของอะไรบ้างอารมณ์เรื่องของการทำงานเรื่องของการแบ่งตัวของเซลล์เรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของไขมันก็ยังจำเป็นอยู่
อืม
แล้วมันแสดงออกมายังไงนะครับ
อืม
ก่อนอื่นนี่นะครับ เจ้า Growth Hormone พวกนี้มันจะลดลงเพราะอะไรรู้ไหม
อืม ก็คือพวกนอนน้อยพักผ่อนน้อยเออ
อายุมากขึ้นมันลดลงอยู่แล้วอันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สอง ปัจจัยที่มีผลมากที่สุดคือไลฟ์สไตล์
อืม อืม
เจ้า Growth Hormone นี่นะครับนะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยดูแก่กว่าอีกคนคนหนึ่งในอายุตั้งแต่น้อยๆได้เลย
อืมอืม
นะครับนะอย่างเช่นฮอร์โมนเวลามันลดลงเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยก็คือ50 ปีถึงเกิดวัยทองวัยหมดประจำเดือนใช่ไหมผู้ชายก็ 70-80 นะครับไทรอยด์ก็อาจจะเริ่มตอนช่วงวัยทำงานคอร์ติซอลก็ช่วงวัยทำงานแต่ในบางครั้งนี่นะครับ growth hormone มันลดลงตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะครับนะเหตุผลเพราะมันเป็นฮอร์โมนที่ไวและ sensitive กับไลฟ์สไตล์มากที่สุดเลย
อ่า
นะครับนะเขาบอกว่าเวลาของการหลั่ง growth hormone เนี่ยช่วงสูงสุดของมันก็คือหลั่งตอนเที่ยงคืนที่เราหลับสนิท แปลว่าอะไร
อ้าวก็ต้องคือเวลานอนต้องปิดทุกอย่างให้หมดเลยแล้วเราก็หลับอย่างเต็มที่เลย
เที่ยงคืนที่เราหลับสนิทดังนั้นบางคนนี่นะครับเพิ่งเข้านอนตีหนึ่ง
อืม ไม่ได้สิถ้างั้นอ่ะ
แล้วเที่ยงคืนยังไม่ได้หลับเลย
ไม่ได้
มันก็ไม่หลั่งไงครับ
เออ
นะเขาบอกว่าเวลานอนที่ดีที่สุดคือ 3-4 ทุ่ม
อืม
เมื่อเรานอน 3-4 ทุ่มมันจะเป็นช่วงที่หลับสนิทพีคของการนอนหลับคือเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งช่วงนั้น growth hormone ถึงจะหลั่งออกมาดังนั้นเมื่อเราไม่นอน 3-4 ทุ่มเราไปนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งนะมันก็เลยเวลาการหลั่ง growth hormone นอนคืนนั้นก็ฟาว
แก่เลย โอ้
แล้วมันหลั่งแค่ช่วงเดียวตอนเช้าๆอีกนิดหนึ่งกลางวันทั้งวันไม่มีการหลั่งเลย
โอ้จบเลย
ดังนั้นเมื่อเรานอนไม่ดี growth hormone ก็ไม่หลั่งเราก็จะมีอาการดังต่อไปนี้
อ่ะจดเลย ข้อหนึ่ง
นะครับก็คือหนึ่ง นะครับมันไม่มีการแบ่งตัวของเซลล์เซลล์แบ่งตัวช้าลงช้าลงช้าลงนะผิวก็จะเหี่ยวหน้าก็จะหย่อนคล้อยมีริ้วรอยใต้ตาแก้มห้อยืตาห้อยเป็นหมีแพนด้านะครับนะ
อืม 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 อ ม อื ม
รวมไปถึงอะไรรู้ไหมนะรวมไปถึง พวกนี้นะครับนะมีร่องรอยตามมุมปากตาอะไรทั้งหลายที่เธอืว่าทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เกิดจาก
อ ม เออ
growth hormone ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะแก้มห้อย
อืม อืม
ย้อยตกนะคางห้อยนะครับปีกห้อยนะครับผิวเนี่ยพอมันแบ่งตัวช้า นะคนผู้ใหญ่ในเวลาเป็นสิวเนี่ยนะครับรอยดำมักจะอยู่นานเพราะว่าการผลัดเซลล์ผิวมันช้าไง
อืม
แต่เด็กๆเนี่ยการผลัดเซลล์ผิวมันเร็วเพราะมี growth hormone แบ่งตัวอยู่ตลอดเวลาเข้าใจยังนะครับนะกล้ามเนื้อลีบนะครับกล้ามเนื้อก็จะลีบไขมันที่เคยไม่มีก็เริ่มมาพอกพูนตรงส่วนกลางของลำตัวบวกกับผิวที่ห้อยอยู่แล้วนะคือถุง
อืม โอ้เยอะเลย
ก็ย้วยนะ
อืม
ยังเอาหินมาใส่ในถุงอีก
โอ้ยาน
นะเพราะแก้มก็เป็นโอ้โหหมาบูลด็อกเลย
อันนี้ไม่ใช่ย้วยนะเป็นยานเลย
อย่างเงี้ยเป็นต้นกระดูกก็บางลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะแล้วนอกจากนี้แล้วอาการที่เด่นชัดก็คือเรื่องของอารมณ์ฮอร์โมนเนี่ยอารมณ์เนี่ยจะหดหู่เสื่องซึมรู้สึกว่าสมาธิไม่ค่อยมี
อืม อืม
รู้สึกว่าความมั่นใจในตัวเองความรู้สึกภาคภูมิใจอะไรพวกนี้มันหวังโหวงเวงวังเวงมันหายไปนะเพราะ
หายเนาะ เออ
growth hormone มันทำให้รู้สึกเราแบบภูมิใจเราแบบยิ่งใหญ่เรามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็มีอารมณ์แปรปรวนง่ายนะครับหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่ก็คือภาวะของการที่ถ้ามีหลายๆอย่างรวมกันเหล่านี้อาจจะต้องสงสัยว่าเอ๊ะ
อืม อืม
growth hormone เราลดต่ำลงไปหรือเปล่านะเข้าใจไหม
อืม เข้าใจแล้ว
นะ
ฉะนั้นชะนี้หนอ ถ้าเรา
อืม
มัวปล่อยแต่ให้มันต่ำลงเรื่อยๆนะ แล้วก็แก่ขึ้น
อ่า ใช่
หน้าเราก็ห้อย
เออ
ต่อให้เราทำสักขนาดไหน มันก็แรงยานตรงเตงอีก
อืม อืม
เออแต่พี่หมอต้องมีวิธีการ boost up ฮอร์โมนสิ
ใช่วิธีการ boost พวกนี้นะครับเราต้อง boost ที่ธรรมชาติเมื่อกี้เราบอกแล้วนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับการนอนของเราเป็นหลักด้วยนะครับนะแล้วไม่ใช่แค่นั้นอาหารการกินการออกกำลังกายความเครียด
อืม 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 อืม
มีผลหมดเลยดังนั้นเจ้าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยนะต้องบอกอย่างนี้ว่า
เยอะ
ถ้าในวัยเด็กเนี่ยมันต่ำเกินไปหรือมันสูงเกินไปมันเป็นโรค
อืม
นะโรคแคะหรือโรคเป็น
ไม่เอาอ่ะกลัวเนาะ
โยง แต่ถ้าในวัยผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
ถ้ามันสูงเกินไปสูงเกินไปเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเจอในเนื้องอก
อืม
นะก็เป็นมันก็จะขยายออกทางด้านกว้าง นะมันจะไม่ออกข้างสูงละนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้จะเขาเรียกเป็น acromegaly นะแก้มก็จะใหญ่กรามก็จะใหญ่แต่จะออกด้านบ้างคือสัดส่วนของหน้าตาเขาจะปิดผิดไป
อืม เออไม่น่า ไม่น่าหน้าตามันถึงเริ่มบานตัวมันเริ่มกว้าง
จะไม่เหมือนพวกเมื่อกี้ตอนวัยรุ่นพวกนี้คือสูงก็สูงตามสัดส่วนนะแต่นี่คือเนื่องจากด้านยาวมันไม่ออกมันก็ยืดออกด้านกว้างดังนั้นในภาวะเกิดพวกนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นโรค
อืม อืมอืม อืม อืม
เขาเรียกว่าเนื้องอกนะครับก็ว่ากันไปแต่ในภาวะที่ขาดสิ
อืม โอ้ อืม
ในภาวะขาดเนี่ยนะครับ growth hormone เนี่ยภาวะพร่องเนี่ยมีอาการอย่างเมื่อกี้แล้วนี่นะครับในทางการแพทย์ไม่จัดเป็นโรคนะ
อืม อืม
ในทางการแพทย์ไม่จัดเป็นโรคแล้วเพราะว่าภาวะพร่องเหล่านี้เนี่ยสัมพันธ์กับการเสื่อมต่างๆของร่างกายด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสมองเสื่อมกระดูกเสื่อมกระดูกบางนะหรือภาวะทางจิตใจบางสิ่งบางอย่าง
อืม อืม
ก็เกี่ยวข้องกับการที่ growth hormone มันลดต่ำลงด้วย
อืมอืม อืม
ดังนั้นในภาวะนี้เนี่ยทางการแพทย์ยังไม่จัดเป็นโรค
อืม
นะครับแต่ว่า ในอเมริกาในยุโรปมีการให้ growth hormone เสริม
เออมีการเพิ่ม
แล้วก็พบว่ามันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับมันช่วยป้องกันโรคเสื่อมๆทั้งหลายให้ดีขึ้นนะครับนะซึ่งในยุโรปเนี่ยการให้
อืม อืม ครับ ครับ
growth hormone เสริมในผู้ใหญ่เนี่ยก็รับรองแล้ว
เออเห็นไหม
ในอเมริกาตามมา
เออ
แต่ในเมืองไทยยังไม่อนุญาต
อย่างเห็นไหมท่านผู้ชมทางบ้าน
ในเมืองไทยเนี่ยยังให้เฉพาะในเด็กที่ต้องการความสูงอยู่เท่านั้น
อืม เออ
ในผู้ใหญ่ไม่สามารถใช้ได้ยังผิดกฎหมายอยู่พูดง่ายๆนะครับ
เออ อ่า ใจเย็นนิดนึงครับเดี๋ยววันข้างหน้าอีกไม่นานเนาะเมืองไทยก็น่าจะมีเรื่องราวของการยอมรับเกิดขึ้นมานะครับจะได้นำมาใช้ได้เพราะต่างประเทศเนี่ยเมืองนอกยุโรปอเมริกาเนี่ยก็ทำกันแล้วเนาะเราไปงาน
เออ ใช่
Anti Aging เวลาที่ conference ที่เวกัสที่อเมริกาอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่า
ใช่
growth hormone อะไรก็พวกนี้เขาก็มีให้ใช้เยอะแยะเลย
เออ
แล้วก็เป็นการ boost up ร่างกายได้ดีด้วยแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้อง
กล้ามเนื้อก็เกิดการสร้างอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยจะบอกให้ฟังว่าทำไมรู้ไหมว่าไอ้ภาวะนี้นะครับเป็นภาวะที่เจอได้เร็วมากคือคนบางคนเนี่ย25คนนี้ดูแก่คนนี้ดูยังดูเด็กเนี่ยหรือ 30เนี่ยดูแก่ดูเด็กฮอร์โมนตัวนี้มีปัจจัยมากที่สุดเลย
ครับ อืม อืม โอ้เออ
นะซึ่งถ้ายังให้ growth hormone ไม่ได้นะครับการให้
เออ
growth hormone เนี่ยอันตรายนะครับต้องเป็นดาบสองคมเลยแหละนะครับต้องให้ดีๆต้องให้ภายใต้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วต้อง
เออ อืม อืม
boost ฮอร์โมนตัวอื่นก่อนแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการ
อืม
boost ฮอร์โมนแบบธรรมชาติเนี่ย
อืม
boost ด้วยตัวเองได้เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกัน
อืม เอาละครับพอเห็นพี่หมอดูหน้าอ่อนๆอย่างเงี้ย40แต่ดูไม่ถึง40 แน่นอนแปลว่า
อืม เออ
growth hormone ต้องดีดูเป้อย่างเงี้ยนะครับอายุประมาณ36
เออ อืม เออแต่ growth hormone เธอก็ต่ำกว่าฉัน
พี่หมอนี่บอกแล้วไงว่าโครงหน้าคนไม่เหมือนกันโครงหน้าแบบนี้ท่านผู้ชม
เออ เออ อืม
ก็มันก็ดูมีอายุมากขึ้นแต่ถ้ามาดูผิวจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ดูแล้วเนี่ยดูไม่ถึงวัย36ดูเหมือน 27 28จากท่านผู้ชมที่มาเจอแล้วนะทุกคนบอกอย่างนั้นหมดเพราะว่าคุณภาพผิวเนี่ยแตกต่าง
เออ อืม อืม เออ เออ เออ
นะครับริ้วรอยหรือว่าอะไรต่างๆปุ๊บหรือว่าโครงสร้างของหน้าหรือว่าตัว
อืมเออ
มันไม่ใช่คนอายุประมาณ36 ความ
อืม
alert หลายๆอย่างไม่ใช่คนอายุ36 มันยัง
อืม อืม อืม
พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะเดินอันนี้คือ
อืม
growth hormone ดี
อะไรอ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดคนที่ growth hormone แย่ๆหรือรู้สึกว่ามัน drop ฟังแบบเมื่อกี้แล้วเนี่ยช่วงหน้าดีกว่าครับเรามากระตุ้น
อืม
growth hormone กันแต่เรามารู้ว่าเดี๋ยวพี่หมอจะนำเสนอว่าวิธีการกระตุ้นเนี่ยกระตุ้นแบบไหน boost up ฮอร์โมนให้เราดีขึ้นทำให้เราดูอ่อนดูเยาว์ขึ้นครับเดี๋ยวกลับมาพบกัน
โอ เค